ตอนนี้อยู่ที่วัลเคนเซนะคะ อยู่ไม่ไกลกันจาก คอกเคลอัมเซ ทะเลสาบ ตรงนี้เขาจะแบ่งกันคนละครึ่ง อันหนึ่งจะเป็นคอกเคลอัมเซ อันนี้ก็จะเป็นวัลเคนเซ ทะเลสาบใหญ่มาก อันนี้เป็นมุมหนึ่งของ เขต เมือง Urfeld ค่ะ ครั้งนู้นที่มาน้ำไม่มีเยอะขนาดนี้นะคะ ปีนี้น้ำเยอะมาก 2-3 ปีที่แล้วแหละที่มาข้างล่างนี้เดินได้เลย ปีนี้น้ำเยอะมาก แดดส่องมาอีกฝั่งหนึ่งวิวก็เลยไม่ค่อยสวยอีกอย่างก็คือวันนี้ก็เย็นมากแล้วด้วย แต่นิดนึงเก็บภาพวิวให้ชมกัน นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นี่ค่ะ จาก ตรงนี้ ไปตามถนนเส้นนี้ วิวจะสวยมากอีกฝั่งหนึ่งแต่วันนี้แบบว่า มาจากปราสาทนอยชวานสไตน์ดึกแล้วมืดแล้วจะ 2 ทุ่มแล้วค่ะก็เลย ชแวบมาถ่ายรูป Helfer Helfer นะคะ คุณพ่อเดินไปไกลมาก เย็นนะคะวันนี้อากาศ บอกว่าวันนี้ฝนจะตกแต่ฝนก็ไม่ตกโชคดีแต่อากาศเย็น 20 องศา และโน้นถัดไปก็จะเป็น โรงแรมร้านอาหาร